เพราะว่าเวลาใครล้มมันดึงได้
เกิดเกิดไม่ได้แล้วด้วย
ขออย่าให้ล้มนะ ไม่เห็นนะคะ เขา ที่ตรงที่ ยัง รัก เธอเลยทำ เสีย ที่ ตัดตรง ที่ที่มีแต่เรา
ใครก็เปิดเพลงให้พี่เบิร์ดฟัง
ร้องเพลงให้น้องๆฟังเผื่อน้องๆจะมีสมาธิ
จะมีใครอะถ้าไม่ใช่เมียเขาเปิด
นี้ ต้องไปปราสาทอ่ะ อ้อมซ้ายอ่ะ ต้องวิ่งเลยอ่ะ วิ่งปราสาทแล้วตัดเข้าอ่ะถ้าวิ่งไปตรงๆเราเสียเปรียบ20 วิ10 วิ 7
ตรงนู้นมีรถ
Marked a vehicle.
ไม่มีตัว
Marked a vehicle.
บนเขาเลย อ๋อไม่ใช่ไอ้ตุ๊กตาหิมะ
หน้ามีกล่อง
เขาต้องอ้อมซ้ายอ่ะขวามีตัว
ซ้าย อ้อมริมน้ำไหม เว้นลงริมน้ำสุดเลยนะ
เป็นวิ่งข้าง
โอ้ยเย้ยมันเห็นเองหน้าบ้านนะ
ไหนอะ
ช่วยไม่ได้อ่ะ
มันยิง โอ้ยยิงแม่นอีกเย้ย
อยู่ใกล้ๆข้างหน้าตัวหนึ่ง
เย้ยยิงแม่ง
ไม่น่ามาช่วยเบนซ์เลย
เก๋ต้องไปเอา
โอ้ยมันเจ็บหนักเจ็บหนัก
มันไปไกลแล้ว
ตาย ตัวหลวงตาย
Awesome. Awesome. Awesome.
ใครคานวะ
ข้างหลังพี่
ข้างหลัง
ตัวที่สอง
เอาสอง
อ้าวได้เลยเว้ย